มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้ว ต้มก๋วยจั๊บอีกแล้วมื้อนี้โอ้ย บ่ได้เปลี่ยนเมนูเลยพี่น้องเอ้ย นี่กินอีกแล้วเจ๊นุ้ย เพิ่นหย่ำเป็นตาแซ่บหั้นนะ เพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพากย์เนาะ เพราะว่าผมอัดคลิปไปมันบ่มีเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ กล้องบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มากินต้มก๋วยจั๊บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง กำลังได้ที่กำลังได้ทางกันเนาะ มามาพี่น้อง โอ้ย เพิ่นว่าแซ่บหลายมื้อนี้ เลยถ่ายรูปปกกันเนาะ นั่น นั่น เจ๊นุ้ยเพิ่นตักวุบวับวุบวับวุบวับเนาะ แซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะ แซ่บหลายเพิ่นว่า เพิ่นมักหลายเนาะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะมีอธิบายอิหยังสักอย่างเนาะ เพิ่นเว้าเรื่องยูทูบเพิ่นเฮ็ดบ่มีคนเบิ่งเนาะ บางทีก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นท้อเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวก็ว่าเบิ่งกันใหม่พี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเนาะ การเฮ็ดยูทูบก็ได้ ค่อยไป ลงมื้อละคลิปสองคลิปเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเข้าเบิ่งและกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้สิมีรายได้ รายเฮ็ดรายหาคือหมู่เนาะ เฮ็ดแต่งานก็ถ้าแต่เงินเดือน ก็เผื่อเงินเดือนสิออกเนาะพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดยูทูบไปเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่ พี่น้องก็เบิ่งติดตามไปนำกันเนาะ ว่าชีวิตภายภาคหน้าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันตลอดเลย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เว้าอิหยังเนาะ แยมๆๆๆ ผมก็เว้าอิหยังมันบ่ได้ยินเนาะตอนนั้นเนาะ โทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย น่าสิจ่มอิหยังสักอย่างนี่นะแล้ว จ่มเมียบ่จัก ลางเทื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งๆ โอ้ย อันนั้นก็น้องสาวเนาะ มันกินกำลังแซ่บ ของมันมักอีก สองเอื้อยน้องเขา มักแท้ๆ ต้มก๋วยจั๊บมัน ต้มใส่เลือดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บหลายเจ๊นุ้ยว่า ของเพิ่นมักจ้ะเนาะ กินอย่างเดียว ดูดจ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 ูดเนาะ เพิ่นกิน เพิ่นมักคักเด้ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า ของมันมัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เส้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สิได้ต้มมาม่าเลย เดี๋ยวสิอัพคลิปต้มมาม่าให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ ก๋วยจั๊บเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้องมันก็แซ่บ มันก็แซ่บพอแล้ว มักกะแท้ มักกินเส้นนี่ สองเอื้อยน้องเขา ต้มใส่อิหยังเนาะ อันนี้ก็เป็นตีนไก่ น่องไก่ แล้วก็เลือดนะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายอยู่ได้แหละ กินไปกินมาอร่อยเลยแหละ ขอบคุณที่ว่าผู้ติดตามก็ค่อยๆ ทยอยขึ้น แต่ว่าคนเบิ่งก็ เบิ่งคลิปหนึ่งก็ 10 20 คนก็ยังโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้าติดตาม คลิปแต่ละคลิปเฮาก็เฮ็ด เรียวๆ เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เฮามันบ่ทันดีเนาะ การตัดต่อการหยังกะ มันยังกะขาดๆ คาๆ เนาะพี่น้อง สบายดี